สวัสดีค่ะ วันนี้เตยก็จะมาแนะนำนะคะของตัวขนาดกระเป๋าใบนี้ เพราะว่าด้วยตัวขนาดของกระเป๋าใบนี้ค่ะ เตยปรับมาจากของ EP 128 นะคะ เพราะว่าตัว EP 128 ค่ะ ตัวก้นกระเป๋าจะใช้เป็นแผ่น PU หรือแผ่นรองก้นกระเป๋า แต่ตัวใบนี้ค่ะ เตยไม่ได้ใช้แผ่นรองก้นกระเป๋า ถ้าถักตามขนาดแบบนี้เหมือนกันก็จะได้อยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าวิธีการถักค่ะของตัวก้นกระเป๋าตรงนี้ แนะนำให้ดูจากของตัว EP 128 ในเตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าจะมีวิธีการแนะนำของการถักฐานกระเป๋าตัวนี้อยู่ นี่ฐานกระเป๋ามันก็จะอยู่ที่ 8 นิ้ว ตามนี้เลยนะคะ ในตัวของ 8 นิ้วเตยจะถักมาค่ะ ตรงนี้จะอยู่ที่ 17x V1 นะคะ ก็จะเริ่มต้นมาจากที่ว่าแถวแรกเป็น V แถวที่ 2 เป็น x 1 v 1แถวที่ 3 เป็น x 2 v 1 x 3 v 1แบบนี้ไล่มาจนถึงตัวที่เป็น 17x v 1วิธีการถักโดยละเอียดแนะนำให้ดูจาก EP 128 นะคะ พอหลังจากนั้นค่ะ ก็จะถักขึ้นมาความสูงตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 36 แถว ซึ่งลูกค้าสั่งเป็นความสูงอยู่ที่ 8 นิ้ว เตยจะถักเป็น F จะถักเป็น X ของตัวสีเบจอ่อนตรงนี้ค่ะ ธรรมดามาก่อน 2 แถว แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยขึ้นต่อในตัวของที่เป็นปลายเชือกนะคะนี่ถ้าถักออกมาตามขนาดนี้ค่ะ ก็จะได้อยู่ที่ 8 นิ้วพอดีแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าในตัวของด้านในค่ะ เตยจะเริ่มต้นตัวของก้นกระเป๋าตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 13F นะคะ เพราะว่ามันจะได้พอดีกับหลักของตัวปากกระเป๋าอยู่ที่ 130 หลักนะคะแต่ถ้านับตัวของหลักโซ่ตอนที่เราเริ่มต้นด้วยมันก็จะอยู่ที่ 131 หลักนะคะ แต่มันก็พอถักออกมาแล้วมันจะพอดีลายกันตามนี้นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ จะใช้ในตัวของปลายเชือกนะคะ อยู่ที่ประมาณ 200 กรัมนิดๆ ส่วนตัวเบจอ่อนก็จะใช้รวมแล้วอยู่ที่ 300 กรัมนิดๆนะคะ เพราะว่าทั้งใบรวมแล้วค่ะ จะใช้อยู่ที่ 600 กรัมนะคะ แบบถักเสร็จแล้วมาชั่งเลยนะคะ มันจะอยู่ที่ 600 กรัมแบบพอดีเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าแนะนำการสั่งค่ะ ก็อาจจะแนะนำเป็นเบจอ่อนอยู่ที่ 400 กรัมนะคะ แล้วก็ตัวปลายเชือกอยู่ที่ 300 กรัม แบบนี้ก็สามารถถักตามขนาดนี้ได้ ส่วนตัวของตัวโซ่ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตัวของสายกระเป๋า เตยจะถักมาทั้งหมดนะคะอยู่ที่100โซ่ ถ้าเกิดว่า100โซ่วัดจากตรงนี้นะคะ ก็จะได้อยู่ที่9นิ้วค่ะ นี่ ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ถักค่ะในตัวของด้านใน แนะนำแบบนี้ค่ะ เวลาที่ถักนะคะก็คือตัว F จะขึ้นอยู่กับความสูงของตัวกระเป๋าที่เราต้องการนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ารายละเอียดของวิธีการถักตัวด้านในของซับในกระเป๋านี้ แนะนำให้ดูจาก EP 124 นะคะ หรือวิธีการต่อเชือกก็ดูจาก EP 124 ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็นำ ในตัวของการปรับขนาดมาแนะนำเพิ่มเติมตามนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเชือกร่มได้นะคะ ที่เพจนี้เลยค่ะ ชื่อค้นหาจาก Facebook เลยนะคะ ชื่อคือดีแฮนด์เมดตามนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ